ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู วิธีการทำกล่องนะครับ กล่องล่อผึ้งโพรงนะครับ ก็ที่เห็นในภาพก็คือจะเป็นการตัดแผ่นฝาด้านข้างนะครับ แผ่นฝาด้านข้างก็ตัดเรียบนะครับ เรียบเนียนให้ให้เสมอให้เสมอกันนะครับ ตามขนาดที่ที่เราต้องการนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็พอตัดเสร็จนะครับ ก็มาประกอบนะครับ ข้างข้างหนึ่งเราก็ใช้นะครับแม็กยิงนะครับ แม็กเดี่ยวนะครับ นี่คือแม็กเดี่ยวขาเดี่ยวนะครับ ขนาดความยาวก็เป็น เอฟ ห้าสิบ นะครับ เอฟ ห้าสิบ ยิงนะครับ ยิงลงไปนะครับก็ยิงแล้วก็ไม่สามารถฝาด้านนี้ก็ไม่สามารถออกได้นะครับ นี่คือรอยตะปูจะฝังเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ แล้วแต่เราปรับนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งพลิกกลับขึ้นมานะครับ จะเป็นด้านที่เราเปิดนะครับ เพื่อเก็บน้ำผึ้งนะครับ เปิดดูเปิดทำความสะอาดเปิดอะไร จะใช้สกรูนะครับ เป็นตัวยึดนะครับ เพื่อสามารถถอดออก แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ได้นะครับ โดยใช้สว่านแบตนะครับ หากใครไม่มีสว่านแบตก็สามารถใช้ไขควงแฉกก็ได้นะครับ ลักษณะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นน็อตนะครับ จะยิงติดทั้งสองข้าง พอให้ทำเสร็จนะครับ ก็จะใช้กบไฟฟ้านะครับ ที่เห็นก็คือขนาด สาม นิ้วนะครับ กบไฟฟ้าใส่ให้เรียบนะครับ เสมอกันนะครับ เสมอกันทุกๆด้านนะครับ ใส่เรียบแล้วก็ลบเหลี่ยมด้านข้างด้วยนะครับ นี่ไงนะครับ ลบเหลี่ยมด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ นี่ลบเหลี่ยมด้านข้างเลยนะครับ ใส่ให้ครบทุกสี่ด้านนะครับ ตรงไหนที่ไม่เสมอไม่เรียบเนียนก็ใส่ให้เสมอกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ พอใส่เรียบเนียนเสร็จก็ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ขัดอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความสวยงามของชิ้นงานครับ จะได้ไม่ขรุขระนะครับ ถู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 แล้วก็ขัดแล้วก็ถูนะครับ ขัดแล้วก็ถูไปนะครับ ขัดแล้วก็ถูนะครับ ทุกๆด้านนะครับ ขัดแล้วก็ถูให้ครบทุกๆด้านนะครับ ก็ลักษณะของชิ้นงานที่เสร็จแล้วก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะครับ ก็จะสวยงามนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยม นะครับ นี่ไง เรียบเนียนนะครับ เสมอ เสมอกันทุกๆด้านนะครับ ให้เรียบเนียนนะครับ โดยใช้ กระดาษทรายขัดนะครับ พอเสร็จออกมาแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ เจาะรูด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ที่เห็นกล่องตรงนี้อยาก มันเป็น สั้นนะครับ ตามขนาดที่ ที่สั่งนะครับ ตามขนาดที่เห็นก็คือ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ